Perfect Cut Scream ขณะนี้เวลา 4:07 นาทีแล้วผมพร้อมจะหลับตานอนได้ทุกเมื่อแล้ว รวมถึงอีมะเหมี่ยวด้วยฮะ ขนาดมันยังง่วงไปเลยเห็นไหมดังนั้นคงไม่มีอะไรทำให้เราตื่นได้ดีไปกว่า การที่จะมีคนมาแหกหูและตะโกนใส่หัวของเราในตอนที่ช่วงเช้ามืดหรอกฮะ อย่าลืมกดไลค์สั่นกระดิ่งและติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปวิดีโอนะครับผมส่วนตอนนี้เข้าไปดูคลิปก่อนที่เราจะหลับกันเลยครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อท่านเริ่มเมื่อย คลิปนี้กูจะขำก่อนหรือว่าจะเจ็บก่อนดีวะ ถ้าเกิดกูทำสักอย่างในนี้แล้วรอดออกมาแบบครบ32ได้คงปาฏิหาริย์มากเลยเพื่อน แต่ผมชอบตอนท่อนสุดท้ายจัดเลยอะ เฮ้ย เวทมนต์ของแทมโบลีนใต้น้ำแทมโบลีนใต้น้ำมันจะเด้งให้เองไหมเพื่อน
Leute, das ist so cool. Jetzt kann man einfach im Wasser Trampolin springen. Aber trotzdem ist da eine Schicht Wasser drüber.
กูมีคนจะแนะนำให้รู้จัก คนนี้จะสอนเรื่องแรงโน้มถ่วง คนนี้จะสอนเรื่องแรงตึงของผิวน้ำฟิสิกส์ อันนั้นคนมีแต่ขาเหรอ ผิดแล้วเพื่อน เขาไม่ได้เรียกอาเฉยๆเขาเรียกอมองกุส ยังไม่ทันไรเลยเราก็เจออมองกุสแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเพื่อนสีดำปลอดภัยมันอยู่ในห้องไฟกับกู Happy Birthday ผมไม่แน่ใจว่ากี้เป็นเสียงไอ้นี่ เสียง R2D2 ใน Star Wars หรือว่าเสียงมาริโอกันแน่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฉันจะมาลองชิมทุเรียนนะคะ และฉันจะพยายามให้ความเคารพมันมากที่สุดค่ะ <laughs> นางถุยทุเรียนนั่นออกมา เร็วยิ่งกว่าอย่างอื่นที่ผมเคยเห็นมาบนโลกนี่อีกฮะทุเรียนที่ถุยออกมาจากปากนั่นทะลุกำแพงเสียงที่ความเร็วมาร์ค 8 <laughs> พยายามให้ความเคารพทุเรียนมากเลยคุณผู้หญิงโรงยิมที่ชิคาโกของเราไม่เหมือนที่ไหนๆ ผมสามารถเห็นความกลัวได้ทั้งใบหน้าและท่าทางของนางก่อนที่นางจะยกนั้น <laughs> มือข้างขวาสั่น <laughs> ความน่าสะพรึงกลัวของที่ยกน้ำหนักข้างเดียวครับผม ในคลิปนี้ผมไม่มั่นใจว่าข้างหลังมันไปดีดอะไรมาฮะแต่ข้างหน้านี่กลับบ้านท่าทางเอวจะเขียวแน่นอนฮะเกมผีใน VR คือเกมผีที่ดีที่สุด
Boom. Do we press the button? No.
พออีนั่นหันไม่ได้ กูรอด ในคลิปนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจนอกจากลูกบาศก์นี่
This cube may blow your mind. It's called the Yoshimoto Cube, and it can turn from silver to gold, and then it can do the most perplexing thing
The fuck? What the fuck is that dog?
as the original cube. Now, here comes the tough question. Do you think you could put it back together?
เอ้ยอย่าเพิ่งห่วงลูกบาศก์ก่อนเพื่อน เอาหมามึงไปอาบน้ำมนต์สักยกก่อนไหมนี่คือเสียงที่ชาวต่างชาติได้ยินเวลาคนพูดภาษาเยอรมัน
Grundgesetz für die Bundesrepublik Deutschland.
ผมแปลไม่ออกหรอกนะว่าแปลว่าอะไร
Wer braucht denn soweit sie nicht nach Alpsach?
Lass dem Artikel 3 Abs 2 entgängig die Recht
Bis zu seiner Anpassung an diese Bestimmungen Grundgesetz.
เป็นภาษาที่ฟังดูเกรี้ยวกราดดีแท้แต่บันเทิงคิดเป้งเลยว่ามานั่งฟังเนี่ย <laughs> บ้านเขามีไม่เอกไม่โทไม่ตีป่าวะทำไมมันฟังดูเกรี้ยวกราด <laughs> เย้งไรวิสมเดชริก
Artikel 3 Abs 2
แม่ไม่น่าคนเยอรมันตัวค่อนข้างใหญ่เลยฮะเขาใช้ energy ในการพูดโคตรเยอะเลยพูดถึงภาษาครับผมใครก็ได้ฮะประดิษฐ์ภาษาไทยใหม่ให้ไม่มีเอกโทตีจัตวาหรือว่าสระที่มันมีอะไรก็ตามอยู่ข้างบนหน่อยเถอะทำหน้าปกคลิปก็ยากอธิบายให้ฝรั่งฟังก็ยากจะมาร้องเพลงก็ยากเพราะมีเสียงสูงเสียงต่ำ ไลค์คลิปนี้คนละไลค์เพื่อสนับสนุนและโหวตให้การย้อนเวลาไปแก้เสียงสูงต่ำของไทยเป็นจริงไม่ต้องใส่ใจเพื่อนผมหรอกเขาแค่อึ้งนิดหน่อยที่ผมชูดบาสนั่นเข้า ที่บ้านเองเรื่องนี้วันนิดหน่อยแล้วเนี่ยแม่มเพิ่งปล่อยปีศาจออกมาสดๆร้อนๆเลยฮะเป็น cut screen ที่เรียกได้ว่าปลดปล่อยจิตวิญญาณแรกแห่งจิตใต้สำนึกในโลกมืดฮะ ปีศาจในโลกคู่ขนานได้ถูกปล่อยออกมาแล้ว หูกู
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีพลิกเบอร์เกอร์นะครับ
Aquí les voy a enseñar cómo dar vuelta una hamburguesa. Tú decías así, La tomáis y
ผมไม่แน่ใจนะว่านั่นเรียกเบอร์เกอร์อะไรหรือเปล่าแต่มันไม่เหมือนเบอร์เกอร์เลยแม้แต่นิดเดียวฮะมันเหมือนกับแบบแผ่นซิลิโคนที่เขาไปแปะนมปลอมกันน่ะคือถ้าไอ้นี่ไม่แดกซิลิโคนนมปลอมเบอร์เกอร์นั่นก็เป็นเบอร์เกอร์ที่ชุ่มน้ำมันที่สุดที่กูเคยเห็นและเป็นเบอร์เกอร์ที่หน้าตาไม่ใช่แผ่นเบอร์เกอร์ที่สุดแล้ว
La tomáis y
สงสัยน้ำมันไม่พอฮะไฟมันก็เลยลุกครับผมชายคนนี้หลังจากที่คลิปตัดฮะผมเชื่อว่าเขาวิ่งไปเอาน้ำมันมาเติมแน่นอนครับผมเดี๋ยวเติมอีกสักพักก็จะมีปั๊มน้ำมันมาเปิดละขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ Jesus Christ นั่นไม่ใช่หมาแล้วที่บ้านเลี้ยงยังไงวะนั่นน่ะนั่นไม่ใช่หมานั่นมัน demon มันสามารถสัมผัสได้ถึงความกลัวของผู้หญิงคนนี้ครับผมพุ่งเข้าใส่โดยที่ไม่ลังเลฮะ <laughs> จินตนาการถ้ามีตัวแบบนี้แบบพุ่งเข้าใส่ท่านหลังจากที่ตื่นนอนดิ Jesus ลาก่อนท่านผู้มัวหมองเราจะไม่ลืมท่านเลยวิธีล่าหนูแบบมือโปร <laughs> Reaction มันโคตรช้า ขวดน้ำนั่นแก่ตายก่อนไอ้นี่ได้ยกไม้แดงๆขึ้นแน่เลยฮะ ผมชอบคลิปนี้ ผมรู้นะว่าผมดูคลิปนี้ใน Microsoft Edge ฮะแต่ผมว่าไอ้คนที่ถือก้านไม้แดงๆนี่ใช้ Internet Explorer ดูขวดนั่นตกลงมาแน่นอนเลย แต่ถ้าให้พูดตามตรงฮะหนูก็น่าจะออกมาแล้วแหละขนาดนั้นน่ะ เซอร์ไพรส์แบบนินจา ไอ้ลิงนี่มันอยู่ในฟิลเตอร์หรือว่านางเป็นลูกใครแถวนี้ที่หลงทางฟะทำไมหน้ามันเหมือนคนอย่างนี้เนี่ยไม่ได้เหมือนคนอย่างเดียวนะมันทำให้ผมนึกถึงไอ้โซนิกที่ออกมาตอนแรกก่อนจะรีเมคอ่ะ อึ่ง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว จินตนาการอึ่งตัวข้างหน้ามันหันมาทำไมวะมันได้ยินแน่เลยว่าอึ่งตัวข้างหลังกำลังด่าพ่อมันอยู่ฮะ มึงว่าอะไรนะเมื่อกี้เอาไปละเอาซัดเลยดิความกลัวใหม่ของผมได้ถูกปลดล็อกแล้ว
Lo encontré! ¡Lo encontré, bro! ¡Lo encontré! ¡Lo encontré!
มึงรีบกด enter แล้วขยี้มันเถอะเพื่อนจินตนาการถ้าตัวมันใหญ่กว่านี้แล้วยังซ่อนอยู่ในโน้ตบุ๊กดิฮะเผื่อวันใดวันหนึ่งทุกคนนอนแล้วหน้าจุ่ม พอผมไม่อยากกลับไปดูทายาทอสูรละเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนผมมีทางที่ดีกว่านั้นถ้าเกิดมันยังรอดอยู่ในนั้นได้ เล่น Cyberpunk เมนก็ Skyrim แล้วเปิดทุก mod ที่มีครับผม180 องศาเอาให้โน้ตบุ๊กนั่นไหมเลยสหายท้องฟ้าอันแสนสดใสไม่เคยทำร้ายใคร
Didn't beat the storm. The little liquid sunshine never hurt nobody. Let's get it!
<laughs> แสงอาทิตย์นิดๆหน่อยๆไม่อาจจะทำร้ายใครได้ก็จริงเพื่อนแต่สนใจแสงบนฟ้าไหมสุดส่งตรงให้ท่าน1 EA เดี๋ยว คลิปนี้ไม่ shitpost นะทำไมกูถึงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้อีกแล้ว What? Context มันคืออะไร อันนี้ไม่ใช่ shitpost แต่กูดันเจอ shitpost เฉยเลยวะ ชอบ Reddit นี้จริงๆ ใครคัดคลิปรอบนี้ฮะ กูไม่เห็นได้ยินเสียง scream เลย ดูสิทุกคน ดอกแดนดีไลออน
Oh, look! A dandelion. Must be the last one of the season.
<laughs> ถมออกมาแบบหน้าตาเฉยมากเลย มันจะต้องติดอยู่ในปากได้เป็นชั่วโมงแน่เลย ล้างปากทั้งชาตินะคุณผู้หญิง แต่เอาใจไปเต็มๆครับ <laughs> เอาล่ะทุกคนฮะที่จริงผมเตรียมคลิปมาราวๆสักอีก20คลิป แต่คลิปบินไป มหาศาลล้านแปดมากเกิดอะไรขึ้นกับ Facebook ระบบตรวจจับวิดีโอมันเบลออีกแล้วเหรอ cut scream กูบินหมดอีหอยหลอดเอาล่ะแต่นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผมต้องขอประทานโทษด้วยครับผมถ้าเกิดคลิปนี้มันสั้นไปนิดนึงแล้วก็มุกผมค่อนข้างจะจืดนิดนึงอะนะเพราะว่าตอนนี้ผมแค่จะคุมสติตัวเองไม่ให้หลับคาคอมก็ยากเต็มทีแล้วฮะ แต่ก็ได้แหละครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไป